เป็นมนุษย์ เป็นได้ เพราะใจสู
อืม
ง เหมือนหนึ่งโยม มีดี ที่แววคน ถ้า ใจต่ำเป็นได้ แต่เพียงคน ย่อมเสียที ที่ตน ได้เกิดมา ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้า มีครบ ควรเรียก มนุษย์สา ขอทำถูก พูดถูก ทุกเวลา เปรมปรีดา คืนวัน สุขสันต์จริง ใจสกปรก มืดมัว และร้อนเรา ใครมีเข้า ควรเรียก ว่าผีสิง เพราะพูดผิด ทำผิด จิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัว กลัวอบาย คิดดูเถิด ถ้าใคร ไม่อยากตก จงรีบยก ใจตน รีบค้นคว้า ให้ใจสูงเสียได้ ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชือนเอ่ย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ้าวสวัสดีเรียนนั่งลง โอ้